สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้คือวิดีโอแนะนำการใช้โปรแกรม ArcMap 10 เรื่องการสอบถามข้อมูล ซึ่งจะมีการสอบถามข้อมูลจาก Navigation Tool การแสดงเฉพาะข้อมูลที่เลือก โดยใช้หน้าต่าง Query Builder และภาษา SQL และมีการสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Attribute และภาษา SQL ค่ะ การสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Location การสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Attribute ร่วมกับ Select by Location นะคะ ให้มาที่โปรแกรม ArcMap 10 นะคะ ในการสอบถามข้อมูลเราจะเริ่มการสอบถามโดย Navigation Tool ก่อนนะคะ ให้เราไปเปิดข้อมูลจาก ArcGIS มานะคะ เลือกของจังหวัดปราจีนบุรี ให้เราเลือกขอบเขตอำเภอออกมานะคะ มาที่อำเภอและขอบเขตอำเภอที่เป็นโพลีกอนออกมาค่ะ จากนั้นให้ไปเอาเครื่องมือ Tool ออกมานะคะ คลิกขวาที่เมนูบาร์เลือก Tool นี่ค่ะก็คือติ๊กเครื่องหมาย Tool ออกมานะคะ ให้เราทำการเลือกเครื่องหมาย เลือกเครื่องมือ Identity นะคะ เพื่อติ๊กคือเลือกขอบเขตที่เราต้องการรู้การแสดงข้อมูลค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลอำเภอประจันตคามออกมานะคะ ให้เราพิมพ์ชื่ออำเภอประจันตคามนะคะ และกดมาที่ไฟล์ เราก็จะได้ข้อมูลของอำเภอประจันตคามมาค่ะ ก็จะแสดงแบบนี้เป็นไฮไลท์ขึ้นนะคะ ในตรงข้อมูลอำเภอประจันตคามนะคะ เราสามารถคลิกขวาและก็เลือกแฟลชก็จะแสดงไฮไลท์ขึ้นมา หรือเลือกเครื่องหมาย Zoom to เครื่องมือ Zoom to นะคะ ก็จะซูมเข้าไปที่โพลีกอนที่เราเลือกคืออำเภอประจันตคามค่ะ หรือก็เครื่องหมาย Pan to เครื่องมือ Pan to ก็คือย้ายเคลื่อนข้อมูลนะคะ จากนั้นให้เราไปคลิกขวาที่ข้อมูลอำเภอ มาที่ Property และเลือก Definition Query นะคะ ให้กด Query Builder ค่ะ ก็จะได้หน้าต่าง Query Builder นี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างให้เราสอบถามสิ่งที่เราต้องการสอบถามนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้คืออำเภอ name และเลือก get unit value ค่ะ ก็คืออำเภอประจันตคามนะคะ เราจะใช้คืออำเภอ name เท่ากับอำเภอประจันตคามนะคะ แล้วก็คลิกออกมาแล้วก็โอเค แล้วมันก็จะทำการค้นหาอำเภอประจันตคามให้เราค่ะ จากนั้นก็กดโอเค ก็จะได้ข้อมูลของอำเภอประจันตคามออกมานะคะ นี่ค่ะ อำเภอประจันตคาม ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลโดยใช้เครื่องมือ Select by Attribute และภาษา SQL ค่ะ ให้เราไปเปิดข้อมูลใน Lab 11 มานะคะ คือข้อมูล Country ค่ะ เมื่อเราเปิดตารางของข้อมูล Country มาแล้ว เราก็จะพบว่ามีข้อมูล CNTY name ก็คือชื่อของ Country Pop CN Country ก็คือประชากรนะคะ และ Field SQKM CNTRY นี้ก็คือพื้นที่ที่เป็นกิโลเมตรนะคะ และ SQMI CNTRY ก็เป็นพื้นที่เป็นกิโลไมล์ค่ะ ค่ะ ใน field ที่ CURR Type นี้ก็เป็นประเภทของสกุลเงินนะคะ ต่อไป CURR Code ก็เป็นรหัสของประเภท รหัสของสกุลเงินค่ะ ของแต่ละประเทศนะคะ Land Cost คือพื้นที่ที่ติดทะเลกับไม่ติดทะเลนะคะ ซึ่งพื้นที่ที่ติดทะเลจะแทนด้วยสัญลักษณ์ N และ Y คือพื้นที่ที่ไม่ติดทะเลนะคะ ต่อมาให้เราทำการเปิดข้อมูลเครื่องมือ Select by Attribute มานะคะ ซึ่งข้อมูลเครื่องมือ Select by Attribute นี้สามารถเปิดได้หลายวิธีค่ะ โดยมาที่ Table Option เลือก Select by Attribute หรือว่าจะเลือกตรงแท็บตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็ Select by Attribute เหมือนกัน และมีที่ตรง Selection อีกนะคะ ก็คือ Select by Attribute เราจะเลือกเปิดจากที่ไหนมาก็ได้นะคะ เราจะเลือกเปิดจากที่นี่ค่ะ Select by Attribute เมื่อได้หน้าต่าง Select by Attribute นะคะ เราจะยกตัวอย่างในการสอบถามข้อมูลโดยที่ถามว่าในเมืองนี้ ในที่นี้มีประเทศฝรั่งเศสอยู่หรือไม่ ให้เราไปเลือกที่ Country Country Name และ Get Unit Value นะคะ เราจะใช้ Operator คือเครื่องหมายเท่ากับ เลือก Get Unit Value และเลือกประเทศนะคะ ฝรั่งเศสหรือเปล่า ให้เราทำการเลือกออกมา ฝรั่งเศสคือฟรานซ์ค่ะ แล้วก็กดทำจากนั้นกด Apply เราก็จะได้ 1 of 251 นะคะ ก็จะได้ประเทศฝรั่งเศสออกมาค่ะ ก็เป็นการสอบถามข้อมูลแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการถามว่าในประเทศที่มีประชากรมากกว่า 300,000 ล้านประเทศ 300,000 ล้านคนก็จะมีใครบ้างนะคะ ให้เราไปเลือกที่ select by attribute ค่ะ ทำการสอบถามข้อมูลเหมือนเดิม เลือก country ให้เราเลือกที่ pop country นะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนประชากร แล้วก็เลือกมาเท่ามากกว่าหรือเท่ากับ เราต้องการสัก 3 ล้านคนนะคะ ก็กด Apply เราก็จะได้ข้อมูลของ ประเทศที่มีประชากรมากกว่า 3 ล้านคนค่ะ คือมี 32 ประเทศใน 251 ประเทศนะคะ View Pop Country นะคะ ก็จะเห็น จำนวนของประชากรที่มีมากกว่า 3 ล้านนะคะ ค่ะ จากนั้น เราก็มาหา ข้อมูลของประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัว T นะคะ ให้เลือก Country Name และตามด้วย Like ตัว T ก็คือเราก็กดตัว T แล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วกด Apply เราจะได้มาทั้งหมด 13 ประเทศใน 251 ประเทศนะคะ คือในที่นี้ค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ ก็จะมีชื่อประเทศที่ขึ้นด้วยตัว T ขึ้นมา 13 ประเทศนะคะ เมื่อเราได้ชื่อประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัว T มาแล้ว จากนั้นเราก็กด Clear Selection นะคะ ต่อไปเราจะทำการ Select by Attribute คือสอบถามข้อมูลในข้อคำถามที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างในการค้นหาแบบ 2 เงื่อนไขนะคะ คือเราจะค้นหาว่า มีประเทศไหนบ้างที่ติดกับทะเลและไม่ติดกับทะเลก็คือข้อมูล Landlocked นะคะ และก็มีประชากรมากกว่าตั้งแต่ 2 ล้านคนขึ้นไปค่ะ เราจะมาทำการใส่ใน Select from Country Where นะคะ ให้เราเลือกที่ Country Pop นะคะ คือจำนวนประชากร มากกว่าเท่ากับ 2 ล้านคนนะคะ และเราเชื่อมด้วย คือจะเป็นแบบ 2 เงื่อนไขให้เราเชื่อมด้วย and ค่ะ จากนั้นเลือก Landlocked คือพื้นที่ที่ติดทะเลกับไม่ติดทะเล เราก็เลือก Landlocked ที่นี้เราคือจะเลือกพื้นที่ที่ไม่ติดทะเลนะคะ คือ y แล้วก็กด เท่ากับ หาค่าพื้นที่ที่เป็น y มานะคะ y จากนั้นเราก็จะได้พื้นที่ที่ไม่ติดทะเลมานะคะ เรากด apply ก็มีทั้งหมด 34 ประเทศ คือพื้นที่ที่ไม่ติดทะเลคือ y นี่ค่ะ คือ landlocked ก็คือ y นะคะ จำนวนประชากรก็คือมากกว่า 2 ล้านคนขึ้นไปค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นการสอบถาม select by attribute นะคะ ต่อไปเราจะทำการสอบถามข้อมูลโดย select by location นะคะ จากนั้นให้ไปลากข้อมูลของอำเภอมานะคะ จะได้ polygon ของอำเภอมาแล้วก็เลือก Village คือจุดหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เลือก point ที่เป็น Village มา และเลือกทานคือเส้นถนน เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ให้ไปที่ Select by Location ค่ะ ให้เราเลือก Select Method ที่ Select Feature From นะคะ จะมีรูปแบบให้เราเลือก 4 รูปแบบคือ Select Feature From แบบที่ 1 คือแสดงผลลัพธ์ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ 2. Add to the currently select feature in คือแสดงผลลัพธ์ที่ได้ณปัจจุบันไปรวมกับผลลัพธ์ก่อนหน้านี้แล้วจึงแสดงผล 3. Remove from the currently select feature in คือเงื่อนไขปัจจุบันลบออกจากเงื่อนไขก่อนหน้า แล้วจึงแสดงผล และรูปแบบที่ 4 คือ Select from the currently select feature in คือเงื่อนไขปัจจุบัน intersect กับเงื่อนไขก่อนหน้า หรืออันที่เหมือนกันแล้วนำมาแสดงผลค่ะ และข้อมูลตรงช่อง Target Layer ก็คือข้อมูลเป้าหมายที่เราต้องการจะค้นหา Source Layer ก็คือข้อมูลที่ทำกับเป้าหมายนะคะ ต่อมาเป็น Spatial Selection Method จะมีวิธีการให้เลือกว่าเราจะเอาแบบลักษณะไหน มีอยู่หลายรูปแบบ แต่เราจะนำเสนอในลักษณะที่เด่นๆ มีดังนี้ค่ะ อันที่ 1 นะคะ ให้เราเลือกที่ตัวแรกจะเป็นรูปแบบคือทำให้ข้อมูล intersect กันค่ะ ต่อไปตัวที่ 2 จะเป็น Target Layer Feature are within a distance of Source Layer Source Feature นะคะ คืออยู่ภายในระยะทางที่เรากำหนดค่ะ ค่ะ และแบบที่ 3 คือ Target Layer Feature as within the Source Layer Feature คือให้อยู่ในข้อมูลจากแหล่งที่มานะคะ ตัวที่ 4 คือ Target Layer Feature Touch the boundary of the Source Layer Feature ค่ะ คือการทำให้ข้อมูลสัมผัสกับขอบเขตนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอบถามโดย Select by Location นะคะ ในตัวอย่างในการสอบถามเราจะสอบถามว่ามีหมู่บ้านกี่หมู่บ้านที่ตั้งห่างจากถนนนะคะ ให้เราเลือกข้อมูล Target คือข้อมูล Village นะคะ Source Layer ข้อมูลที่เราต้องการทำกับเป้าหมายก็คือ Tran นะคะ ต่อไปตรง Spatial Select Method ให้เลือกเป็น Feature are within distance นะคะ จากนั้นให้ติ๊กที่ Apply และเปลี่ยนระยะทางคือ 100 เมตรค่ะ และกดโอเคออกมา เราก็จะได้จุดที่ห่างจากหมู่บ้าน 100 เมตรมานะคะ สำหรับวิดีโอการแนะนำการใช้โปรแกรม ArcMap 10 ในเรื่องการสอบถามก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ